สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูจะถือโอกาสใช้ห้องนาฏศิลป์นะครับ ห้องปฏิบัติการ แล้วก็ได้มีโอกาสจัดนิทรรศการเพื่อต้อนรับคณะกรรมการมาทำการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ก็เลยได้หยิบยกชิ้นงานของเอ่องานประดิษฐ์เครื่องศิลาภรณ์ขึ้นมาต้อนรับให้เห็นเป็นฐานฐานเรามาชมนะครับ วันนี้ครูถือว่าได้มีโอกาสชมกันครบทุกขั้นตอนเลยมาดูเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับนักเรียนซูมมาที่ชิ้นงานเลยนะเออหยิบดินเลยลูก อันนี้นะครับเป็นดินที่เราทำการผสมออกมาเรียบร้อยละนะฮะทบทวนย้อนหลังจากคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับ กวนด้วยน้ำนะฮะไล่ฟองอากาศก่อนแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ กวนไปให้แป้งแป้งสุกเลย แล้วก็ผสมขวดก็เริ่มพลิกแพลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลองนะครับ ระหว่างที่น้ำกำลังเดือดอยู่เนี่ยก็เริ่มฉีกใส่ไปให้เปื่อยยุ่ยอยู่ในนั้นเลยเหมือนต้มทิชชู่ไปด้วยเลยนะฮะแล้วก็พอแป้งสุกปุ๊บก็คลุกด้วยแคลเซียมนะครับ แล้วก็ปูนยาแนวนะฮะนวดไปเรื่อยๆ ก็จะได้ดินออกมาอย่างนี้นะครับ โอเคนะ ได้ดินละมาดูขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนตัวนี้นะครับ ลูกกำลังทำการลอกลายฉลุลายนะครับ แล้วก็ตัดออกมานะฮะด้วย pattern ตัวนี้ที่เคยนำเสนอไปนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็น pattern ที่วางลงใส่แผ่นปะเก็นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ทำการลอกตัดออกมาให้เรียบร้อยเลยอ่าต่อมาครับขั้นตอนนี้ลูกๆกำลังสาธิตการเย็บนะครับ สาธิตการเย็บของส่วนประกอบแต่ละชิ้นของหัวเขมรนะฮะด้วยอุปกรณ์สำคัญนั่นคือลวดเข็มนะฮะ มาดูขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนนี้เป็นการ กระแหนะลายตีลายนะซูมไปที่ชิ้นงานเลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ตัวนี้อย่างที่ครูพยายามย้ำนะครับว่าอยู่ที่เราจะเซตงานดีไซน์ไปว่าจะกระแหนะจะตีลายลายไหนก็ได้ให้มันออกมาสวยงามนะครับ มีฝ่ายกดลายแล้วก็ส่งขึ้นมา มันก็จะทำให้เร็วนะครับ สังเกตไหมครับ ส่วนเกินใช้กรรไกรคลิปตัดทิ้งได้นะฮะแต่ดินเราก็ยังเอาย้อนกลับมาใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมาครับ หลังจากที่กระแหนะลายตีลายเสร็จแล้วแห้งสนิทก็มาเป็นการลงสีน้ำมันขาวให้ทั่วเลย ปรับสภาพสีพื้นให้ขาวทั่วกัน ก่อนที่จะนำไปลงสีเฟกนะครับ ดูเลยครับ ชิ้นงานชิ้นขาวนี่เงยหน้าหน่อยลูกนี่นะครับ หลังจากที่ลงขาวแห้งสนิทละ อันนี้แห้งสนิท ขั้นตอนของลูกสาวคนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลงสีเฟลกนะครับ ลงสีเฟลกนะฮะ สีเฟกตัวนี้นะครับนี่เลยนะฮะยี่ห้อนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ standby เอาไว้ให้นักเรียน แล้วก็หลังจากนั้นลงบางๆนะฮะลงบางๆ พอตากแดดปุ๊บก็ลองใช้การสัมผัสดูสีจะไม่ติดมือนะครับ เกือบจะแห้งสนิท แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเป็นขั้นตอนของการลงแผ่นทองอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาประดับแววนะฮะโอเคเนาะสำหรับการสาธิตงานประดิษฐ์เครื่องศิลาภรณ์ทุกขั้นตอนครัวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ